สวัสดีครับนะวันนี้ผมน้ามูตองแปดนะครับ <coughs> วันนี้ก็เอา ตัวเบ็ดนะครับของตองแปดนะครับ มา test นะครับ <coughs> เป็นตัวเบ็ดจินุนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเบ็ดจินุ ของตองแปดนะครับ มีทั้งตูดห่วงและตูดแบนนะครับ ตูดแบนนี่จะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนตูดห่วงนี้จะเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวจะมา test ความแข็งกันนะครับ วันนี้ได้มาบ่อแถวๆบ้านสร้างนะครับ
Okay.
ว่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่า <coughs> จะทนได้ไหมนะครับ ในบ่อหลักๆก็จะเป็นปลานิลนะครับ มีปลานิลมียี่สก มีสวาย แล้วก็ตัวทำลายอุปกรณ์เลยนะครับจระเม็ดนะครับ
ระวังหน้าผมนะ
เดี๋ยวมาดูกันครับว่า
แล้วขอนั่งสูงหน่อย
ตัวเบ็ดจินุของค่ายตองแปดเราจะเอาอยู่ไหมนะครับ กับตะกร้อมา test ตะกร้อตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นตะกร้องานปลานิลนะครับ ของตองแปดนะครับ นี่จะเป็นชุดนะครับ ใช้เบ็ดจินุ ตัวเดียวกันเลยนะครับ กับตัวนี้จะเป็นใช้จะใช้ตูดห่วงนะครับ จะใช้ตูดห่วงนะครับ ตัวนี้ เรามาลองกันดูครับเหยื่อวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ขนมปังเก่าๆครับ
ไปแล้วระวังไปแล้ว
พอดีไม่ได้ติดขนมปังมานะครับ ก็เลยเอาขนมปังเก่าอยู่ในรถนะครับ เป็น ไข่เขียวตองแปดนะครับ ไข่เขียวล้วนๆเลยครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยครับ อุ้ย
เกี่ยว ในการที่ติดตัว
เขียวล้วนๆเลยครับ
หายแล้ว ไปยาวเหรอ
มา test บ่อกับน้าตาลนะครับที่น้าตาลท่าเป้งนะครับ ใจก็ติดตามได้เลยนะครับ ตอนนี้มา test บ่อที่น้าตาลท่าเป้งนะครับ ก็เลยอาศัยมา
โอ้ยกเข้าไปเลยเว้ย
ตาม step นะครับ ก็คือเป็น เม็ดโฟมเล็กไล่เบานะครับ ตัวเบ็ดจะไม่ลอยนะครับ ใช้เม็ดโฟมเล็กนะ ตัวเบ็ดจะไม่ลอยนะครับ เพื่อให้ปลานิลเก็บกินตาม
Okay.
ระบอยระบอยไปแล้ว
พื้น มาดูนะครับ
เรือแล้วสาวข้ามไปฝั่งนู้น ตอนแรกหยิบพอดีผม
ครับ
ได้ผมกันวัด
วันนี้ก็
พอสับอยู่ปุ๊บผมงัดลอยเลย
ได้ทีมงานห้าวเป้งนะครับ ช่วย test นะครับตะขอ นี่ครับ เอาอยู่นะครับปลานิลไซส์นี้นะครับ นี่ครับช่วย test นะครับ ตะขอตัวนี้ใช้เป็น น่าจะเบอร์4นะครับ เบอร์4นะครับ
อยู่ครับ เสียงเอาแล้วเอาแล้ว อ้าวแล้วนั่งติดกันด้วยลำกันสิลำกันสิ
อยู่ครับ
ครับวันนี้นะครับมา test ไม่ต้องห่วงครับเรื่องถ้าปลาไม่กินยังไงผมเปิดบ่อเพิ่มให้ ครับรับประกันนะครับหาดแน่นอนอาจจะได้เห็นคนโดดน้ำผ่านไลน์นะครับนั่นแน่แน่แน่ นี่ครับลองดูสายยาวนะครับ อยู่ไหมครับ อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะว่าสายยาวเป็นปลาอะไรเข้านะครับ
สายฟรีครับสายฟรีครับเอาสักที
โอ้ยดูไซส์นะครับ แน่เมื่อกี้หักไปแล้วนะครับหนึ่งคันนะครับเล่นอย่างนี้หักไปแล้วนะหนึ่งคัน
ผมว่าไปแล้วนะไป ไม่น่าเลยตามไปแล้ว
โอ้ยยิงลอย เดี๋ยวดูครับ
สายตัวนะครับสายตัวนะครับเก็บเบ็ดให้ไวเลยนะครับสายตัวนะครับเก็บเบ็ดให้ไวเลยนะครับ
นี่นะครับสายยาวก็กินนะครับสายยาวเข้าหมดนะครับ
โหลุง คันก็ยาวเลี้ยง
เฮ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวปลาหลุด
ปลาอุ้ยปลาอุ้ย
ปลาอะไรวะ
ปลาอุ้ยปลาอุ้ย
ก็มา
ปลาอะไรอ่ะ
หลุดนะครับหลุด
น้ำมูเลยอ่ะ
เอาใหม่ให้ดูอีกทีแล้วเข้าเฟซเปลี่ยนชื่อนะ
เออ
นี่ไง
ไฟเข้าเลยเดี๋ยวตัวเบ็ดก่อนไอ้ตัวเบ็ดผมให้คุณเมื่อเช้าอยู่ไหน
นี่อยู่ในกล่องครับเปิดได้เลยผมว่ามันผ่านผมก็จะให้ครับน้าบูไปแล้ว เดี๋ยวโดดน้ำเดี๋ยวโดดน้ำ คราวนี้ผมก็เลือกปลาที่จะให้เขาเทลงบ่อเลยนะครับก็คือกระชังเนี่ยอยู่ในบ่ออยู่แล้วนะ ส่วนปลาที่มันไซส์เล็กยังไงอ่ะผมจะให้เขาคัดออกไปไว้บ่ออื่นนะครับก็คือขั้นต่ำเนี่ย ปลาในบ่อเนี่ยเราจะมีปลาทับทิมประมาณตัน8นะครับ แล้วก็จะมีปลานิลอีกประมาณ1ตันนะครับที่เป็นปลาเก่าค้างบ่อ ผมต้องบอกว่าปลานิลบ่อนี้ใหญ่มาก
ตัวปลาเลย
ปลานิลเป็นโบ้โลกว่านะครับและปลาไซส์สวยมาก สำหรับปลาทับทิมนะครับ แล้วค่าคัน
ผ่านด้วย
นะครับค่าคันอาจจะอยู่แค่ราวๆ
สวายตัวเลย
1,000 หรือ 1,100 บาทรวมน้ำข้าวนะครับ
สวาย
เม็ดที่เม็ดเหรอ
เดี๋ยวผมจะทำการ เปิดโพสต์รับใหม่สักทีนะครับ แต่ว่าวันนี้เมื่อเช้าผมยังไม่ได้ไปไลฟ์สดนะครับเพราะว่า ค่อนข้างรกครับบ่อผมอยากจะตัดหญ้าตัดอะไรให้เสร็จก่อนแล้วก็ จะไปไลฟ์สดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอยากให้เห็นบ่อสวยๆเห็นอะไรกันอย่างนี้ไปเลยนะครับ โอ้โหนี่ดูจระเม็ดดูจระเม็ดเอาใส่ gripper หน่อยใส่ gripper หน่อย
โอ้โหไม่ขาดได้ไงวะเข้าปากเต็มๆเลย
นี่ครับ น้ำมูนะครับน้ำมูนะครับ
รอดได้ไงวะให้เข้าไปในปาก
เอาตรงๆเลยครับสำหรับปลาทับทิมเนี่ยผมอยากให้ลูกทริปของผมเนาะ ผมน่าจะได้ทำปลาทับทิมไปเรื่อยๆยันจนถึงปีใหม่นะครับปีใหม่ อาจจะมี meeting กันด้วยซ้ำที่เป็นปลาทับทิมล้วนนะครับ รอกันได้เลยครับ อันนี้ครับ
นี่ครับ
นี่ดูนะครับ ปลาจระเม็ดนะครับ
เข้าเต็มปากเลยครับไม่ขาดครับเอาอยู่เฉยครับ
Okay.
มานะโมโชว์ปลาหน่อย นี่นะครับดูปลาจระเม็ดนะครับไซส์
ทำไมผมเป็นคนอย่างนี้วะ
นี่นะครับรับแขกนะครับจระเม็ดนะครับ เตรียมอุปกรณ์ของท่านให้ดีๆนะครับ
นี่ครับ
ผมบอกเลย เตรียมอุปกรณ์ดีๆ
เข้าในปากเลยนะครับ เข้าในปากเลยครับแต่
วันนี้ระเบิดไปแล้วนะครับ1คันนะครับ ไลฟ์สดทีครับระเบิดที2ตัน8ได้เกือบ3ตันนะตีไปเขาบอกมีก้นบ่อยผมตีไปแค่ประมาณ
ไม่ขาดครับ แล้วนั่นนะดูฟัน ไม่ขาดครับ
2 ตัน7 2ตัน8เนี่ยมีแน่นอน
ไม่ขาดครับเอาอยู่ครับปลากับปลาไซส์นี้ครับตะกร้อ
นะครับ แล้วก็ทับทิมไซส์สวยมากนะครับ
ปลาไซส์นี้เอาอยู่ครับ
ปลาที่จะเทลงไปเนี่ยเราจะคัดไซส์หมดเลย นะครับคัดไซส์ไว้เองเลย นี่ครับโอ้ยเขาเปลี่ยนตัวเบ็ดปุ๊บเขาเป็นฉายาเดิมแล้วนะบอยวัดเมื่อย นะครับแต่ว่าปลานิลเนี่ยอยู่ในบ่ออยู่แล้ว นะครับปลานิลอยู่ในบ่ออยู่แล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ
โอ้ มันแล้วมันมีไซส์ใส่กระชัง
ขมิบตูดวัดเรียบร้อย
นี่ครับ มีพอดีครับ
นี่ครับนี่ครับปลานิลครับ
และเนี่ยปลาพันครับ
นี่ครับเอาอีกแล้วครับปลานิล ไม่มีลูกเกิดนะครับบ่อนี้ว่าเปคูกินเรียบแล้ว <laughs> เปคูน่าจะกินหมดแล้ว
ตกปากนะครับ
นี่ครับน้ำมูนะครับสายสั้นสายยาวกินหมดนะครับกินกระจายนะครับ2736นะครับ กินหมดนะครับเทสติดกันไปเลย
ตัวนี้มันก็ไปสามตัวเลยหรือว่าจะโชว์ตัวหน่อย เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ครับ เฟซชื่อลูกผู้ชายหัวใจไปไกลบอกว่านะบอยไม่โหดเลยครับวันนี้
หวานครับนางเอก
ครับนะบอยบอกว่าหวานครับวันนี้
ซ้ายตัวนะครับซ้ายตัวเก็บเบ็ดให้หน่อยครับซ้ายตัวครับเก็บเบ็ดให้ด้วยครับ
นี่ครับสายตัวครับ เหมือนเก็บกดอ่ะอยากแข่งสวายแล้วไม่มีบ่อไปอ่ะ ดูครับดูครับ
ตัวอะไรวะ
นี่ครับสายยาวอยู่นี่ครับ นั่งตกหลิวอยู่นี่เยอะปลาอยู่หน้าหลิวเนี่ยโอ้โหเอาอีกแล้วเม็ด
ใจเย็น งูเอาอีกแล้ว ใหญ่ใหญ่
บุกครับบุกมาครับมาครับ วันนี้ผมบอกเลยว่า ปลานิลเนี่ย1 ตันที่อยู่ในบ่อเนี่ย คือ ปลาไม่มีหัวครับหลังหนามาก ตั้งแต่ผมจัดทริปมาผมยังไม่เคยเจอปลาสวยเท่านี้เลยทรงสวยอ้วนแบบ สุดๆนะครับเดี๋ยวลงรูปให้ดูหลังจากไลฟ์นี้นะ
เดี๋ยวเดียวก็เอาว่ามา
ครับ ส่วนทับทิมเดี๋ยววันที่ตัดกระชังลงเนี่ย ผมเนี่ยจะไปเป็นคน
เฮ้ย
เลือกไซส์ปลาเลย
โอ้
นี่ครับเอาอยู่นะครับ
จึ๊กจึ๊ก
จระเม็ดไซส์นี้เอาอยู่นะครับ
ปลานิล
มันไป
ไม่ขาดครับ
นี่นะครับ ขนาดน้ำมูเยอะปลาผ่านนะผมยังไม่แตกเลย
ก็ตะกร้อเราเอาอยู่นะไซส์นี้ยังไม่ขาดนะครับ สบายสบายครับ
โอ้โหเม็ดพานเม็ดพาน
แล้วสังเกตได้เวลาเห็นผมวัดไหมครับผมตั้งใจวัดให้แรงๆนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าตะกร้อเราเอาอยู่ไหมนะครับ
โอ้โหโดนแล้วครับ
ก็เอาอยู่ครับไม่ขาดนะครับ
นี่ลำโอ้แม่งลงสวยเว้ยเพิ่งเคยเห็นคันตัวเองลง
Okay.
ต้องให้ผมตกบ่อยๆนะ
นี่ ปลายาปลายานี่นะครับปลาหลังหนาๆนะครับ ปลาหลังหนาๆเลยนะครับสวยๆนะครับ
ไม่มีผลครับ ตะกร้อยังอยู่เหมือนเดิมครับ
มาวันนี้เหยื่อที่ใช้เทสนะครับ จะเป็นไข่เขียวตอง8นะครับ กับ ไฮเกตเฮาเป้งนะครับรวมกันเลยครับมาด้วยกันแบบมิกรวมกันแม่งเลยง่ายดี
ไม่มีอะไรครับไม่มีปัญหาอะไรขนาดกลืนนะเมื่อกี้กลืนนะพอดีสะบัดหลุดนะครับ
รวมกันเลย นะครับไม่ได้เทสกุ้งนะครับ
เอาอยู่ครับตะกร้อวิ่งครับ
นาเดียบอกลำดี ลำเนี่ยเขาว่าลำดีเกินนะ
เดี๋ยวมาดูครับตัวต่อไปจะเอาอยู่ได้กี่ตัวครับ
คุณอิจฉาผมที่คุณเบียร์
ไซส์เนี้ยครับ ไซส์ตึงๆนะตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก2 โลได้ครับ
Okay.
ในคูนี่ก็มีนะ
ไม่ใช่ 30
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเนี่ยคอมสายเขาอีก
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
นี่นะครับน้ำมูเพิ่งตีไปฝั่งซ้ายสุดเมื่อกี้นะครับย้ายที่ก็กินนะครับ กินนะครับ
ไม่แทงไม่ทำอะไรตี
โอ้โหโดด
ปลาอะไรอ่ะ
ไปคูครับไปคูโดดครับ
ไปปูสีชมพูอ่ะ
มาครับ
มานี่เลยเนี่ยเดินอ้อมมานี่เลย ลำอีกแล้วลำอีกแล้วลำอีกแล้ว
ผมมีก่อนผมมีก่อนผมมีก่อน
ลำอีกแล้ว
ไม่รู้จะลงคันไหนก่อนดี
ก็สวัสดีนะทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมตอนนี้นะครับเนาะ
อุ้ย ได้ว่าช็อตเนี้ยช็อตเนี้ยได้ว่าเมื่อกี้
ทริปของน้าตาห้าวเป้นะครับวันที่16ตุลานี้นะครับ ค่าคัน900 บาทนะครับ ผมมีไอติมให้น้ำฟรีนะครับน้ำฟรีตลอดงานแล้วก็เดี๋ยวจะมีไอติมตักมาให้ทานฟรีกันนะครับแก้ร้อนเนาะ ครับทางบ่อมีที่จอดรถมีห้องน้ำให้เข้านะครับ
เอาอยู่ครับเอาอยู่ครับเอาอยู่ไม่ขาดครับเอาอยู่ครับ
สะดวกสบายนะครับ นี่นะครับน้ำมูนะครับวันนี้ test ตัวเบ็ดของตองแปดนะใช่ไหมครับน้ำมูตัวเบ็ดของตองแปดใช่ไหมครับวันนี้
สนใจตะกร้ อวิ่งสั่งได้นะครับผม ได้ครับผม
ชุดตัวเบ็ดนะครับตะกร้อวิ่งของตองแปดนะครับ
เอามาเทสให้เห็นนะครับเปคูยังเอาอยู่ครับไม่ขาดครับ สบายสบาย
รอมาดู
เอางี้ดีกว่า
ผมบอก
เนาะทีมงานทริปนี้ก็คือตะกร้อวิ่งอนุญาตให้ใช้ได้แล้วกันแต่อย่าใช้ลูกใหญ่นะครับอย่าตีรบกวนคนอื่นนะ
ได้ครับ
ผมไม่ใช้ตะกร้อวิ่งได้เบอร์เล็กนะ
อันนี้ตะกร้อเบอร์ไหนครับเนี่ยนะ
ตะกร้อ 2.5 ครับ
ใหญ่สุด
ครับ
2.5 เซน
2.5 ไป
ใหญ่สุด 2.5 เซนแล้วกัน
ขอร้องนะเพราะอย่าไปรบกวนเพื่อน
ครับ น้องเพราะว่ามันมีสวายมีอะไรก็อยากให้ได้กันเยอะนะครับ
ยาว
ไม่อยากให้ใช้เบอร์ใหญ่นะครับรบกวนคนอื่นเนาะ
เป็นคนหลงเว้ย ข้ามไม่ทันเลย
เผื่อกันเหรอ เผื่อกันเนาะโอเค
มันเปลืองไงพ่นทีไม่เอาที
นี่นะปลาขึ้นเต็มบ่อนะครับ
อย่าพ่นดิอย่าพ่นดิอมไว้
เอาเท่าไหร่นะครับใหญ่ๆทั้งนั้น ตามสไตล์ผมนะครับทีมน้าตาลเอาไปมาผมอยากให้ลูกค้านะครับได้ปลากันเยอะๆนะครับได้ทุกคนนะครับ ได้เท่าไหร่
ไม่ตาย
บ่อนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลาล้วนนะครับไม่มีกุ้งขาวไม่มีอะไรเลยนะครับ โอ้วันนั้นได้ปลาบู่ตัวหนึ่งวันที่มาเทสปลาบู่ใหญ่นะครับปลาบู่ใหญ่นะครับ ส่วนตัวนะครับอยากได้ปลาบู่นะครับหมูบดนะ หมูบดนะครับปลาบู่ชอบกินนะครับใครอยากได้ปลาบู่เตรียมหมูบดมานะครับ
ระแวงแบบฝั่งนี้ก็สุด
นี่จระเม็ดนะครับ
นี่ก็สุด
ไม่มีเล็กเลยครับ
ที่มาฝั่งสุดที่ สองกระบอก
ได้
ไม่เป็นไร
เรานี้ก็ดีๆก็ถือโอกาสบอกเรื่องปลาทับทิมไปเลย
ใช่ก็คือ
นี่
อัดอันมานานนะปลาหมอเนี่ย เจ็บเปียกเนี่ย
กูไม่มีสวายแข่งกูก็เลยสวายเหมาเนี่ยเหรอเว้ย
โดนจระเม็ด
ปลาจระเม็ดออกตัวแรงขนาดนี้
จะเรียกเม็ดเหรอ
ขนาดปลาโดดหนีแม่งยังใหญ่เลย
ต้องรีบลงพื้นที่ปลาต้องเข้าใหม่เลย อะไรเนี่ย
ทำไมเราไม่ดูดเนี่ยดูดไซส์
ของผมนี่แต่ผมเป็นตัวเล็กไง
หลายตัวนะครับหลายตัว
เหมือนคนจีนอ่ะ
โอ้นะคันก็ใหญ่รีบเก็บเลยครับนะ
สายผมเล็กสายผม8ตัว
เอา
ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
อย่านะหลิวหักไปคันนึงแล้วนะ
นี่ก็มาดิครับก็มาดิครับกลัวที่ไหนล่ะคันละ300ก็ยกกันแล้ว8
หลิวหักไปคันนึงแล้วนะ
โลอ่ะ
นี่คันเบ็ดคันเท่าไหร่นะ
300
เนี่ยนะ
ซื้อไหนเนี่ยซื้อคันดิ
ลาซาด้า
ซื้อคันดิ